สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 10 สิงหาคม 2558 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,089.00 มีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,082.76 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,099.50 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,093.80 บวกขึ้นมาประมาณ 4.79 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกในวันศุกร์แม้จะปิดในแดนบวก แต่ระหว่างวันมีการแกว่งตัวอย่างผันผวนในช่วงการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร อย่างไรแล้วก็ดีราคาทองคำตลาดโลกยังคงปิดตลาดในรายสัปดาห์ในแดนลบติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่ 7 และมีการอ่อนตัวลงจากสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงก่อนหน้าประมาณ 1.6 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถือเป็นการปรับตัวลดลงยาวนานที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงเดือนมิถุนาของปี 1999 ทั้งนี้กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรอยู่ในระดับใกล้เคียงกับที่ตลาดมีการคาดการไว้ โดยปรับตัวเพิ่มขึ้น 215,000 ตำแหน่งในเดือนกรกฎาคม แม้ตัวเลขดังกล่าวจะต่ำกว่าที่ตลาดมีการคาดการไว้ที่ระดับ 223,000 ตำแหน่ง แต่อัตราการว่างงานยังคงทรงตัวใกล้ระดับต่ำสุดที่ระดับ 7 ปีที่ระดับ 5.3% ขณะที่เทรดเดอร์มีการปรับตัวและมีการคาดการณ์ว่ามีโอกาส 52% ที่เฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน มากกว่าเดือนธันวาคมที่มีการคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ระดับ 47% สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ขายทองคำออกมา 0.240 ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ 667.694 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 1146.24 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 14.84 ทรงตัวจากวันก่อนหน้า ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 17,373.38 จุด อ่อนตัวลง 46.37 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.0960 อ่อนตัวลง 0.0010 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 97.59 บวกขึ้นมา 0.03 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังถูกกดดันจากดอลลาร์ได้รับแรงหนุนจากตัวเลขการจ้างงานสหรัฐยังคงอยู่ในทิศทางแข็งแกร่ง ดัชนีดอลลาร์เมื่อเทียบกับตะกร้าเงินยังคงเคลื่อนไหวใกล้ระดับสูงสุดในรอบ 4 เดือนในการซื้อขายของช่วงตลาดปริวรรตเงินตราในช่วงเช้าวันนี้ หลังจากตัวเลขตลาดแรงงานของสหรัฐยังอยู่ในระดับแข็งแกร่งสนับสนุนการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดยังคงมีแนวโน้มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน ดัชนีดอลลาร์เมื่อเทียบกับตะกร้าเงินอยู่ที่ระดับ 98.695 ขยับขึ้นจากระดับ 97.536 ในช่วงท้ายตลาดของวันศุกร์ โดยเพิ่งไปแตะระดับ 98.334 ในวันศุกร์ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน ทั้งนี้กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนกรกฎาคม มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 215,000 ตำแหน่ง ขณะที่ราคาทองคำยังได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนตัวลงของสินทรัพย์เสี่ยง โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลง ตลาดหุ้นสหรัฐมีการอ่อนตัวลงในวันศุกร์หลังจากมีการเปิดเผยทิศทางของตลาดแรงงานในเดือนกรกฎาคมที่ยังคงแข็งแกร่ง สนับสนุนการคาดการณ์ที่เฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน ทั้งนี้ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลง 46.37 จุด หรือว่า 0.27% S&P 500 ปรับตัวลดลง 5.99 จุด หรือว่า 0.29% NASDAQ ปรับตัวลดลง 12.90 จุด หรือว่า 0.26% เทียบเป็นรายสัปดาห์ มีดาวโจนส์ร่วงลง 1.8% S&P 500 ร่วงลง 1.2% และ NASDAQ ปรับตัวลดลง 1.7% โดยหุ้น 7 ใน 10 กลุ่มของดัชนี S&P 500 ปรับตัวร่วงลงตามทิศทางหุ้นพลังงานที่มีการอ่อนตัวลง 1.86% หลังจากราคาน้ำมันร่วงลงเป็นสัปดาห์ที่ 6 ติดต่อกัน ทั้งนี้นักลงทุนในตลาดทองคำยังคาดการณ์ว่าสกุลเงินยูโรอาจจะได้รับแรงหนุนหากรัฐบาลกรีกเร่งสรุปการเจรจาขอรับเงินช่วยเหลือภายในวันพรุ่งนี้ได้ รัฐบาลกรีกหาทางที่จะสรุปการเจรจาขอรับเงินช่วยเหลือภายในวันอังคารที่ 11 สิงหาคมนี้ ซึ่งจะทำให้รัฐสภากรีกมีเวลามากพอที่จะประเมินรายละเอียดเกี่ยวกับข้อตกลงเพื่อจะนำไปเบิกจ่ายเพื่อชำระเงินชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ทั้ง 4 รายของกรีก ซึ่งได้แก่ ECB กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF คณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า EC และกองทุนกลไกรักษาเสถียรภาพของยุโรปหรือว่า ESM ความคืบหน้าในการเจรจาและแผนการปฏิรูป ซึ่งมีรายละเอียดที่ชัดเจน อาจจะทำให้กรีกสามารถได้รับเงินช่วยเหลือมูลค่า 8.6 หมื่นล้านยูโร หรือระดับ 9.3 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,080 1,073 และ 1,060 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,100 1,110 และ 1,120 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำยังคงแกว่งตัวในกรอบระดับ 1,080 ถึงระดับ 1,110 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เช่นเดิม โดยเมื่อราคามีการอ่อนตัวเข้าใกล้ระดับ 1,080 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะมีแรงซื้อส่งผลให้ราคามีการดีดตัวขึ้น อย่างไรแล้วก็ตามเมื่อราคามีการดีดตัวขึ้นยังคงมีแรงขายทำกำไรตามมาเช่นกัน แนะนำเข้าซื้อเก็งกำไรระยะสั้นเมื่อราคามีการอ่อนตัวลงเข้าใกล้โซนแนวรับระดับ 1,080 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยตัดขาดทุนหากราคาหลุดระดับ 1,073 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขณะที่หากไม่อยากแบกรับความเสี่ยงมากนัก อาจจะรอดูการตั้งฐานของราคาให้แข็งแกร่งก่อนเข้าไปเปิดสถานะซื้อเพิ่มอีกครั้ง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ